นี่ฝรั่งกิมจู ปลูกเอง กินเอง ที่บ้านแม่ราชนิยมนนทบุรี วันที่ 13 เมษายน 2568 เก็บมากินที่กรุงเทพ นี่ผัก ดอกแคเก็บมาจากบ้าน แล้วก็ต้นไชยา แล้วก็ฝักกระเจี๊ยบ นี่อาหารที่กินทุกมื้อนะ เนี่ย กินทุกมื้อนะ ผักเนี่ย ฝรั่งนี่ก็ทุกมื้อ นี่ดูลูกกำบอกเลยเนี่ย สมบูรณ์มากเลยเนี่ย ฝรั่งนะ กิมจูนะ ถ้ามันสมบูรณ์นะจะเป็นอย่างนี้ แล้วขอโทษเถอะ อร่อยสุดยอด เมื่อวานไปกินของตลาดนัด จืดสนิท จืดสนิทนะ เมื่อวานไปกินมาของตลาดนัด ของผมนี่เข้มข้น นี่มะม่วง เอามาจากราชนิยมนะ คุณรัตนา น้องหน่อย ชูยอด
ใกล้เคียงกัน แต่นี่ก็จะเป็น
ข้าราชการอำเภอลาดบัวหลวง
พลังสีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนั้นก็เป็นเหมือนกัน
ให้มาเมื่อวานนี้
ก็คล้ายๆกัน วัดประดู่
นี่มะม่วง ให้มาเยอะกว่านี้นะ เนี่ยมาโชว์แค่นี้
ของวัดประดู่ทรงธรรมที่ยังอยู่ในวัดประดู่ทรงธรรม
นี่มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4 ซื้อมาจากบ้านน้าสนิทจานแบน กิโลละ 20 บาท แล้วเขียวเสวยไม่ได้ซื้อมาเลยเหรอ
ไม่ได้ซื้ออะ
เขียว
บ้านเรามีก็เลยไม่เอามา
เขียวเสวยก็ 20
บอก 25
20
25
ก็มันขาย 6 โล 100
มันคิดแค่ 5 โล
ก็นั่นแหละ ก็มีโล 20 ไง 5 โลอ่ะ 5 โล 100 อ่ะ มันชั่งมา 6 โลนู่น
ตอนแรกมันบอกว่าโล 25 นะ เขียวเสวย
เออ มัน
แต่รุ่นนี้มันลูกเล็กเขาบอก
ก็มันให้มาด้วยแหละ
เออ มันให้ด้วยไง เก็บมาให้หมด
วันที่ 13 เมษายน 2568 มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4 เนี่ยฝรั่งกิมจู ไม่ต้องซื้อนะ ฝรั่งบ้านผมอะกินไม่ทันนะ มีอยู่สี่ห้าต้น ออกทั้งปี
โอ้ย ต้นที่ทำใหม่อะนะ ลูกเต็มเลย
ก็นั่นนะเทศมัน
เมื่อไหร่จะเอาลงดินวะ
ก็ต้องรอหน้าฝนดิ ไปลงตอนนี้เดี๋ยวตายพอดี
เสียดายมัน เนี่ยลูกป้อมๆ นะเลยอะลูกไม่ได้ยาวนะ
ตอน ตอนไว้ใหม่สามต้น
เออ
เดี๋ยวหน้าฝนจะเอาลงดิน ต้องทำหลุม ต้องทำโคนให้ดี
ไอ้นั่นอะไรวะ
โอเค
14 เมษายน 2568
เมื่อสักครู่เราบอกแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแอร์นอนทั้งวันนะ หน้าร้อน
1 เมษาค่ะ
เขามีการซ้อมหนีแผ่นดินไหว
ใช่ค่ะ ซักซ้อมเสมือนจริง